คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ FileEagle แปลงไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ Microsoft Word แบบออนไลน์ง่ายๆ ไม่ต้องลงโปรแกรม
ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ FileEagle แปลงไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ Microsoft Word แบบออนไลน์ง่ายๆ ไม่ต้องลงโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังหาเครื่องมือแปลงไฟล์ PDF ให้เป็น Word แบบง่ายๆ อยู่นั่นเองนะครับ ไม่ยาก เป็นโปรแกรมที่ใช้งานแบบไม่ยุ่งยากนะครับ จะมีวิธีการอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับ FileEagle แปลงไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ Microsoft Word กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ว่า FileEagle เลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กด Enter ครับ นี่ FileEagle นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ FileEagle dot com ตรงนี้นะครับ ก็ไอคอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ FileEagle PDF Eagle เนี่ยนะครับนี่ เว็บนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับ เป็นการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ มาดูเมนูด้านซ้ายมือกันนะครับเขาก็จะบอกว่า มีเมนูแปลง PDF เป็น Word นะครับ แปลง PDF เป็น Excel แปลง PDF เป็น PowerPoint แปลง PDF เป็นรูปภาพนามสกุล JPEG ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแปลง PDF เป็น Shareable PDF ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Compress นะครับ PDF นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูการใช้งานนะครับ หรือจะ convert เป็น PDF ก็สามารถเข้ามาใช้ในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังแปลง Word ยังแปลงรูปภาพนะครับ หรือแปลง Image ให้เป็น Word ก็ได้ แปลง Image ให้เป็น Excel หรือจะแปลง Image ให้เป็น ไฟล์ข้อความเป็น ที เอ็กซ์ ที ก็ได้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเมนูการใช้งานของเขานะครับ ในคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำในส่วนของการแปลงไฟล์ PDF เป็น Word นะครับ แปลงข้อความ ใน PDF เนี่ยให้เป็น Word นะครับ เพื่อง่ายต่อการนำไปใช้งานนั่นเองนะครับ เวลาเราได้ไฟล์ PDF มานะครับ เวลาจะแปลงเนี่ย บางทีตัวอักษรอาจจะผิดเพี้ยนนะครับถ้าใช้เว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่อยู่บนออนไลน์นะครับ ดังนั้นไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพียงเข้าไปที่ FileEagle ดอท คอม ก็จะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถ ใช้งานได้แล้วนะครับนี่นะครับทีนี้นะครับเวลาเราจะใช้งานนะครับก็เราก็ต้องไปเลือกไฟล์ PDF ที่เราต้องการอยากจะแปลงก่อนนะครับสมมติผม จะเลือกไฟล์ PDF อันนี้นะครับนี่ผมเปิดเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับ นี่นะครับเป็นไฟล์ PDF นะครับนี่ไฟล์ PDF จริงๆนะครับนี่นะครับ ผมก็จะ แปลงไฟล์ PDF ตรงนี้ให้เป็น Word นะครับ ทีนี้เราก็ ไปเลือกนะครับเลือกไฟล์เลยนะครับคลิกเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ผมอยู่ใน เดสก์ท็อปนะครับ นี่นะครับผมก็เลือกนะครับก็กด Open มาเลยนี่ ก็จะได้มาแล้วนะครับเป็นไฟล์ PDF เห็นไหมครับจากนั้น เลือกนะครับเลือกโหมดการจดจำข้อความนะครับ อันนี้ก็ใช้เฉพาะข้อความที่เป็น PDF นะครับใช้ โอ ซี อาร์ นะครับนี่ตรงนี้มีความหมายตรงนี้นะครับ ต่อมาอันดับที่สามนะครับเราก็เลือกภาษาที่ใช้ในเอกสารของเรานะครับในเอกสารของเรานั้นมีภาษาอะไรบ้างนะครับ เราต้องไปดูให้แน่ชัดนะครับ ลองเปิดไปดูก่อนนะครับ อันนี้ ของเอกสารผมในนี้มีภาษาอังกฤษอยู่ชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกเลยแล้วก็พิมพ์นะครับว่าไทยก่อนนะครับนี่นะครับผมก็พิมพ์ไทยเลยนะครับก็ กด enter นะครับนี่ได้แล้วจากนั้นมีภาษาอังกฤษนะครับเราก็พิมพ์อังกฤษไปด้วยนะครับ นี่ English นะครับนี่สรุปว่าในเอกสารผมก็จะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับมีสองอันนะครับจากนั้นก็กดแปลงเลยนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับก็ไม่ยากเลยเห็นไหมครับตอนนี้ ก็อยู่ดำเนินการนะครับรอให้ขีดตัวนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้แล้วนะครับเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ คลิกอยู่ สองถึงสาม ครั้งเองนะครับจากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น Microsoft Word แล้วนะครับนี่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับนี่เรียกว่าเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาเราใช้งานนะครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกปั๊บนะครับ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เรา ดาวน์โหลดไปใช้งานนะครับนามสกุลก็จะเป็น Microsoft Word Document แล้วเห็นไหมครับนี่ชื่อนี้แล้วครับ เราก็ไว้ที่ ดาวน์โหลดนะครับเราก็เซฟเลยนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็ไปลองไปเปิดดูนะครับนี่เปิดตรงนี้ นะครับ เราก็เปิดแก้ไขใช้งานแก้ไขนี่นะครับก็จะได้ข้อความมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับอลองขยายดูนะครับนี่ นี่นะครับ ข้อความก็ มาอย่างสวยงามแล้วเราก็สามารถปรับแก้ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์ใหม่หรือการเปลี่ยนขนาดฟอนต์ก็ได้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับนี่ นะครับนี่นะครับ หรือจะเป็นขนาดของฟอนต์ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่ นะครับ จัดสามารถเอาง่ายๆก็คือเราสามารถไปจัดแต่งต่อได้อย่าง สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเอกสารที่ได้มาก็จะ สมบูรณ์นะครับตัวอักขระก็จะไม่ค่อยผิดเพี้ยนมากเท่าไหร่นะครับอาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างก็สามารถปรับแก้ได้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ การใช้งานของ FileEagle เนี่ยนะครับนี่นะครับต่อไปนะครับเราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ สมมุติว่าเรามีไฟล์ PDF ที่เป็นการถ่ายเอกสารมาแล้วมาทำเป็น PDF นะครับไม่เหมือนกับการที่พิมพ์ ใน Word แล้วแปลงเป็น PDF นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ PDF แบบ ที่แปลงไฟล์มานะครับนี่ผมเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับ เป็นการถ่ายเอกสารมาแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับเป็นการถ่ายเอกสารมานะครับดูที่ว่า ในส่วนของ FileEagle จะสามารถแปลงไฟล์ PDF ที่เป็นเอกสารแบบนี้มาเป็น Word ได้หรือไม่นะครับเราลองมาดูกันนะครับเราก็มาเปิด เนี่ยนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็มาเลือกไฟล์เช่นเดียวกันนะครับมาเลือกไฟล์นะครับก็มาเลือกไฟล์นี่ของผมไฟล์ที่สองก็คือ ไฟล์ img ตรงนี้นะครับก็ Open นะครับ ก็ จากนั้นนะครับก็มาเลือกเช่นเดียวกันนะครับอ่าก็อันที่สามก็มาเลือกภาษาอ่าทีนี้เราลองกลับไปดูซิว่า อ่าในนี้มีภาษาอังกฤษไหมนะมีนะครับมีคำว่า supply กับ demand ตรงนี้นะครับก็แสดงว่าต้องใช้สองภาษาเหมือนกันนะครับเราก็พิมพ์เลยนะครับครับมาพอได้ไทยเสร็จแล้วก็ต้องมีภาษาอังกฤษอีกนะครับ อ่า en นี่ English นะครับก็มีสองภาษานะครับจากนั้นก็กดแปลงได้เลยนะครับ อ่าก็รอสักครู่นะครับ อ่าพออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นมาแล้วนะครับนี่ รอดำเนินการนะครับก็รอไม่นานนะครับ อันนี้ไฟล์อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด เมกนะครับก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็ลองมาเปิดดูว่าจะเป็นอย่างไรกันนะครับ สำหรับในส่วนของการแปลงไฟล์ PDF เป็น Word แบบที่ถ่ายเอกสารมานี่สมบูรณ์แล้วนะครับเราก็คลิกที่ชื่อผลลัพธ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ เซฟเลยนะครับเอาไว้ที่ดาวน์โหลดจะได้เห็นง่ายๆนะครับนี่ ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็เปิดเข้าไปดูนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็เปิดการใช้งานและแก้ไขซะนะครับก็ขยายให้เยอะใหญ่ๆนะครับจะได้มองเห็นชัดๆนี่ขยายเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าก็ข้อความก็จะมาเห็นไหมครับข้อความมาปกติเราสามารถปรับแก้ได้ปกตินะครับข้อความนะครับเราก็ปรับแก้ได้นี่นะครับก็ปรับแก้นะครับขนาดฟอนต์อะไรต่างๆก็ปรับแก้ได้นะครับนี่ นะครับ มันอาจจะมีผิดพลาดนะครับในส่วนของวรรณยุกต์ต่างๆนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ปรับแก้ไขได้นะครับ ปรับวรรณยุกต์ปรับ ต่างๆได้นะครับนี่นะครับเปิมนี่ครับ อาจจะเสียเวลามานั่งแก้วรรณยุกต์นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไฟล์เอกสารนะครับที่แปลงเป็น PDF นะครับ แล้วเราก็แปลง PDF เป็น Word กลับมาเนี่ยนะครับ มันจะมีการมองวรรณยุกต์ผิดพลาดไปสักนิดนึงนะครับเราก็ต้องมาแก้ไขนะครับ นี่นะครับมาแก้ไขประมาณนี้นะครับ ก็แก้ไขไม่เยอะนะครับ เฉพาะส่วนที่เป็นวรรณยุกต์เท่านั้นเองนะครับ ก็เนี่ยครับทั้งเอกสารก็จะแปลงมาเนี้ยก็จะทำให้เราร่นเวลาในการพิมพ์นะครับ ถ้าใช้ FileEagle เนี่ยนะครับก็ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ FileEagle เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนอกจากที่จะแปลง PDF เป็น Word แล้วนะครับ ก็ยังสามารถแปลง PDF เป็น Excel แปลง PDF เป็น PowerPoint แปลงเป็นรูปภาพก็ทำได้นะครับ ก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ก็เป็นการใช้งานฟรีนะครับสำหรับ การแปลงด้วย FileEagle ก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ครับ และนั่นก็เป็นการแนะนำ FileEagle นะครับ แปลงไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ Microsoft Office Word ได้แบบง่ายๆ แบบออนไลน์เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เพียงเรานำไฟล์ PDF นั้นอัปโหลดเข้าไปใน FileEagle นะครับ จากนั้นก็เลือกภาษาแล้วก็เลือก Convert นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ FileEagle ก็จะทำการแปลง ข้อความ PDF ให้เป็น Word แล้วเรานำเอาข้อความนั้นนะครับมาใช้งานได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดู นอกจาก FileEagle จะแปลงไฟล์ PDF เป็น Word ได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยัง แปลงเป็นไฟล์ Excel หรือไฟล์ Text ก็ได้นะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะหาเครื่องไม้เครื่องมือในการแปลงไฟล์ PDF ให้เป็น Word แบบง่ายๆ และก็ใช้เครื่องมือออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ FileEagle นะครับ ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แค่เปิดช่อง ห้องเรียนครูติ๊กมา จะบอกว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย